สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันซึ่งในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำข้อมูลข่าวสารต่างๆที่มันเกิดขึ้นในแผ่นดินไทยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นประเด็นอยู่พี่น้องเพราะว่าตามเพจตามเฟซตาม ติ๊กต็อก หรือว่าตามห้องไลน์ต่างๆหนังสือพิมพ์โทรทัศน์เนี่ยนะครับก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับก็ได้หยิบยกข้อมูลข่าวสารข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดเนี่ยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเพราะฉะนั้นผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารข้อพิพาททางทะเลบริเวณเกาะกูดอยู่เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ต้องขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ผมนนท์นาวินจึงเกาะติดเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ท้องทะเลเกาะกูด หากไม่นำเรื่องนี้มาพูดมาเล่ามาบอกมากล่าวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง นะครับผมเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นว่าพี่น้องหลายๆท่านก็จะ ไม่ได้ฟังข้อมูลซึ่งเป็นข้อเท็จจริง สำหรับข้อเท็จจริงของผมนนท์นาวินจะเป็นข้อเท็จจริงทางทหารเท่านั้นส่วนข้อมูลเชิงลึกนะครับก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆว่าไม่ได้เข้าไปค้นคว้าเชิงลึก แต่มีพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับอีกหลายช่องเหมือนกันเขาก็เข้าไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารความเป็นมาความเป็นไปข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับเขาก็จะนำมาเล่านะครับทั้งเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกาะกงทั้งเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกาะกูดทั้งเรื่องราวเหตุการณ์ที่ปราสาท เขาพระวิหารว่าอย่างนั้นซึ่งส่วนใหญ่ที่เข้ามาฝากข้อคอมเมนต์แล้วมาแสดงความคิดเห็นก็บอกว่าตั้งแต่นะครับพี่ทอของเรา นะครับได้เดินทางเข้ามาในประเทศเนี่ยเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันชักจะวุ่นวายไปกันใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับส่วนนะครับพี่ทอของผมนี่เป็นใครมาจากไหนนะครับก็ต้องไม่พูดหรอกพี่น้องนะครับเพราะว่าพูดแล้วพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะหนึ่งมีความเห็นต่างสองเข้ามาฝากข้อคอมเมนต์ที่มันเป็นข้อขัดแย้งตรงนี้บอกตรงๆว่าผมนนท์นาวินเนี่ยก็ไม่อยากมีข้อขัดแย้งกับพี่น้องท่านใดทั้งสิ้นเพราะว่าทุกคนก็คือประชาชนคนไทยเหมือนกันแต่วันนี้นะครับก็จะมาบอกเล่าข้อมูลข่าวสารทางทหาร ให้พี่น้องได้ฟังกันเพราะว่าหลังจากนะครับที่มี ประเด็นร้อนเรื่องข้อพิพาททางทะเลที่เกาะกูดจังหวัดตราดเนี่ยนะครับคือพี่น้องประชาชนเขาก็เริ่มตื่นตัวกันมีผู้ที่เข้ามาฝากข้อคอมเมนต์ในช่องของพลานไพร Channel เนี่ยเยอะมาก นะครับมีเข้ามาติดตามรับชมเนี่ยเป็นแสนแสนท่านมีการฝากข้อคอมเมนต์เนี่ยเป็นหมื่นๆข้อคอมเมนต์นะครับถือว่าเยอะมากซึ่งไม่เคยมีปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นในช่องพลานไพร Channel ของผมนนท์ นาวินนะครับวันนี้ก็เลยนำเรื่องราวเหตุการณ์ทางทหารมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่านะครับในพื้นที่เกาะกูดมีทหารของฝ่ายไทยประจำการอยู่ข้างบนนะครับส่วนมากก็ไปนึกถึงหน่วยนาวิกโยธินไปนึกถึงทหารเรือไปนึกถึงกองทัพเรือใช่ไหมนะครับแต่ไม่มีใครรู้ว่าบนเกาะกูดเขามีหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดนะครับประจำการอยู่ที่เกาะกูดซึ่งหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดนะครับก็เป็นหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง นะครับชื่อย่อของเขาก็คือสอรสนะครับขึ้นควบคุมทางด้านยุทธการกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดว่าอย่างนั้นเรื่องนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านก็อาจจะรู้เรื่องนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็นำมาบอกนำมากล่าวกันทีนี้นะครับหลังจากที่มันเริ่มมีประเด็นผมก็ไปค้นคว้าข้อมูลข่าวสารเอ๊ะหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดภารกิจข้างบนนี่มันทำอะไรอยู่แบบไหนกินกันอย่างไรนะครับขึ้นตรงตัวหน่วยไหนวันนี้ก็ได้นำมาบอกมาเล่านะครับว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งขึ้นควบคุมทางด้านยุทธการกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด นะครับพี่น้องได้รู้แล้วใช่ไหมนะครับส่วนสถานที่ตั้งนะครับก็ตั้งอยู่บนเกาะกูดนั่นเองนะครับมีกำลังพลหน่วยนาวิกโยธินมีอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมรบเหมือนกัน และช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เข้าไปค้นคว้าไปค้นหาข้อมูลก็ไปพบว่าในห้วงระยะเวลานะครับสองสามปีที่ผ่านมานะครับหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดเนี่ยเขามีการฝึกทบทวนมันมีการฝึกรบอยู่ตลอด โดยเขามีการจำลองนะครับในท้องทะเลใกล้ๆเกาะกูดหรือว่าห่างจากฝั่งเกาะกูดเนี่ยเขาจำลองขึ้นมาบางครั้งเขาก็จำลองเป็นเรือของกองกำลังต่างชาตินะครับได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย ขึ้นมาบนเรือนะครับจากนั้นมีกำลังพลขึ้นมา ทางหน่วยข่าวความมั่นคงเขาก็ตรวจพบเมื่อตรวจพบเขาก็จะแจ้งมาที่หน่วยปฏิบัติการเกาะกูดจากนั้นหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดก็ส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่นะครับมีการเตรียมการมีการพร้อมรบมีปืนใหญ่มีจรวดนานาชนิดมีอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับออกไปห้ำหั่นซึ่ง ในต้นคลิปเนี่ยผมก็ได้ทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง เอฟ ซี ของพลานไพร Channel เนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับว่า เกาะกูดจะไม่มีทหารเข้าไปรับผิดชอบมันเป็นไปไม่ได้ ทีนี้มีข้อมูลเชิงลึกมีข้อมูลข่าวลึกบอกว่านะครับขณะนี้ทางกองทัพบกไทยได้ส่งกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปประจำการตาม แนวชายแดนที่ติดต่อกับประเทศ กัมพูชาทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่อีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็ทางฝากฝั่งจันทบุรีตราด ทางด้านนั้นนะครับเข้าไปประจำการหมดแล้วซึ่งนะครับจากข้อมูลต่อมาผมก็พบว่านะครับทางฝากฝั่งของทหารกัมพูชาหรือว่าทหารของเขมรเนี่ยนะครับหลังจากที่เขามองเห็นสื่อโซเชียลในประเทศไทยเนี่ยมีการโจมตีทางฝากฝั่งของเขมรทางฝากฝั่งของรัฐบาลกัมพูชา นะครับเขาก็มีการเตรียมพร้อมเหมือนกันเขามีการพร้อมรบมีการเตรียมพร้อมรบเหมือนกันทหารบางหน่วยของเขาเนี่ยได้เข้ามา อยู่ใกล้เกาะกูดก็คือพื้นที่ทางทะเลที่ฝั่งประเทศของกัมพูชาบาง หน่วยก็เข้ามาอยู่ที่เกาะกงซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าเกาะกงอดีตมันก็เคยเป็นของประเทศไทยเคยเป็นของแผ่นดินไทยมาก่อน นะครับแต่ผมก็บอกตรงๆว่า เกาะกูดและเกาะกงเนี่ยผมไม่เคยไปแต่ก็รู้เรื่องราวความเป็นมาความเป็นไปข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับหากพี่น้องยังจำได้ใช่ไหมในช่วงที่กองกำลังทหารเวียดนามเคลื่อนกำลังเข้ามาลุกบุกประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็บุกเข้าไปที่พื้นที่อีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วเกิดข้อขัดแย้งกันจากนั้นทหารไทยเนี่ยก็ไปจับมือกับทหารของกัมพูชาเนี่ยไปรบกับทหารเวียดนามตอนนั้นนะครับทางทหารของกัมพูชาเนี่ยนะครับเอาตัวเองไม่รอดนะครับต้องหนีจากประเทศกัมพูชาเนี่ยขึ้นมาอยู่บนเทือกเขาพนมดงรักจากนั้นมาพึ่งพาอาศัยประเทศไทยเป็นแหล่งพักพิงแล้วอาศัยกำลังของทหารไทยเนี่ยไปสู้รบกับกองกำลังทหารเวียดนามส่วนประชาชนคนกัมพูชาส่วนหนึ่งนะนะครับก็ได้หลบลี้หนีภัยเข้ามาพักพิงที่นะครับศูนย์อพยพซึ่งอยู่ในประเทศไทยไซวันไซทูเขาอีด่างเขาตะงอกอย่างเงี้ยทางไซบีทางสุรินทร์ทางภูสิงห์อย่างเงี้ยนะครับไม่แน่ใจว่าประเทศเขมรประเทศกัมพูชาเนี่ยเคยระลึกนึกถึงเคยจำได้บ้างไหม นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับเบาได้เบากัมพูชาเบาได้เบา นะครับเออแต่ส่วนหนึ่งข้าราชการไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านของประเทศกัมพูชาที่อยู่เกาะกงเขาบอกว่าไอ้พื้นที่ข้อพิพาททางทะเลเนี่ยนะครับมันลากทรงลากเส้นยังไงมันก็เป็นของกัมพูชานะครับส่วนนักวิชาการของฝ่ายไทยรัฐบาลไทยประชาชนคนไทยเขาบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เกาะกูดมันเป็นของพี่น้องประชาชนคนไทยมันเป็นแผ่นดินไทยพวกเองเป็นใครจะมายื้อแย่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นะครับวันก่อนก็ได้ฟังไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคไหนๆก็แล้วแต่ได้พูดคุยเรื่องนี้บอกว่าจะไม่ยอมเสียพื้นที่เกาะกูดแม้เพียงตารางนิ้วเดียวก็ไม่ให้เสียว่าอย่างนั้นขอให้มันจริงเถอะขอให้มันจริงเถอะอย่าเผลอ นะครับทางด้านนะครับเอ่อเขาเรียกว่าอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านหนึ่งนะครับเคยทำให้เขาพระวิหารเนี่ยนะครับเสียให้กับประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรไปเรียบร้อยแล้ววันก่อนก็ออกมาเสนอข่าวนะครับบอกว่าเกาะกูดเป็นของคนไทยให้ทำตามเขาเรียกว่า เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงที่ทำกันไว้รับรองเลยว่าประเทศไทยเนี่ยไม่เสียดินแดนแน่นอนอย่าเพิ่งเชื่อพี่น้องตรงนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะนะครับอันนั้นมันเป็นเพียงวาทกรรมอันนั้นมันเป็นเพียงลมปากเท่านั้นพี่น้องอย่าไปเชื่อนะครับซึ่งข้อมูลเชิงลึกนะครับซึ่งมีแหล่งข่าวที่มาที่ไปเนี่ยบอกว่าทางฝากฝั่งของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ได้เคลื่อนกำลังทหารเขมรเนี่ยขยับเข้ามาเหมือนกันทางฝากฝั่งทหารไทยเนี่ยก็ขยับเข้าไป นะครับที่ฝึกอยู่ขณะนี้ในพื้นที่สัตหีบเป็นการฝึกคอปลาโก นะครับเป็นการฝึกร่วมไทยสหรัฐแล้วก็อีกหลายประเทศนะครับแต่ว่าเขามีการเตรียมการมีการเตรียมพร้อมนะครับมา หลายเดือนแล้วนะครับเดือนที่แล้วเขาก็ฝึกซ้อมมีการฝึกซ้อมมีการฝึกทบทวนเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์การเคลื่อนกำลังโจมตีนะครับทางทหารอากาศว่ายังไงครับ เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด มีการเตรียมพร้อมไว้หมดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงนะครับทหารไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศตอนนี้เขาพร้อมรบนะครับถึงแม้ว่าจะมีเขาเรียกว่ากลุ่มคปทเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็ ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือว่าสปสแล้วก็กองทัพธรรมเนี่ยเข้าไปกดดันที่กองทัพเรือเข้าไปกดดันที่กระทรวงกลาโหมนะครับแต่หน้าที่ที่ทหารไทยทหารบกทหารเรือทหารอากาศต้องทำก็คือปกป้องอธิปไตยบริเวณเกาะกูดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเท่าที่ มีข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะมีการประชุมร่วมของผู้นำสามเหล่าทัพในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบก.ของกองทัพเรือ พี่น้องคอยดูว่าสิ่งที่ผมได้นำมาบอกมาเล่าให้พี่น้องเนี่ยว่ามันจริงไหมนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมันมีแมลงหวี่แมลงวันมันบินเข้ามาในหูบอกว่าทางกองทัพทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยขอให้ความสำคัญกับข้อพิพาทบริเวณเกาะกูดจังหวัดตราดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเนี่ยเขาจะประชุมกันและมีการเชิญผู้นำเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพเนี่ยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเนี่ยไปประชุมกันเพราะฉะนั้นวาระในการประชุมไม่พ้นไปจากเรื่องราวเหตุการณ์บริเวณเกาะกูดแน่นอนส่วนผลการประชุมในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด จะเป็นไปอย่างไร เดี๋ยวผมนนท์นาวินจะไปติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วจะมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังสำหรับคลิปนี้นะครับมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังมาบอกว่ามันมีการฝึกทบทวนนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับฝึกรบของหน่วยปฏิบัติการเกาะกูดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในพื้นที่เกาะกูดในพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนด้านจันทบุรีตราดเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลสำหรับพี่น้องอยู่ในพื้นที่เขตงานอีสานใต้ที่เชื่อมต่อกับประเทศกัมพูชาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล นะครับกองทัพ บกกองทัพเรือกองทัพอากาศของเราเนี่ยสู้ตายแน่นอนนะครับสู้สู้สู้ ถ้าพี่น้องทั้งสามเหล่าทัพไม่สู้ฝากข้อคอมเมนต์มาหน่อยว่าไม่สู้เพราะอะไร สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ